สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาเล่น map Troll button tower นะครับ ผมจะมาสอนชนะง่ายๆแบบไม่ถึง 10 นาทีนะครับ อย่างแรกก็ ตามปกติ ตรงนี้ระวังคนเกรียนด้วยนะ มันจะเกรียนเมื่อกี้ทุกคน นี่มาถึงตรงนี้นะครับ โอ้ย รอให้ช่องครบนะครับ แล้วก็ ปิดเน็ตครับ แล้วเราก็เดินกระโดดกระโดดกระโดดไปเลย <laughs> โอ้โห อย่างกับเล่นโปร ปิดเน็ต เฮ้ย ปิดเน็ต ฮ่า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  ทำอะไรฉันไม่ได้หรอก โอ้ เอ๊ะ ปิดเน็ต เอ๊ะ อี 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 เปิดเน็ตครับ ทุกคนอย่าปิดนานเกินไปนะครับ ไม่งั้นจะเป็นเหมือนผมหลุด หลุด ห้ามปิดนานเกินไปนะครับ หรือถ้าใครจอยกรุ๊ปเขาแล้ว แล้วก็กดไลค์เกมก็ง่ายหน่อย วาร์ปไปเลย <laughs> เอ้ย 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 ตรงนี้ปิดเน็ตนะครับ อุ้ย อ้าว เปิดเน็ต ปิดนานเกินไม่ได้จะหลุดเกม ปิดเน็ต แล้วก็มาเปิดเน็ตนะครับ <laughs> โอ้ ตรงนี้ยากเลย ผมตกบ่อยมาก ตรงนี้ก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับทุกคน เลือดลดไม่เป็นไรเพราะไม่ตายอยู่แล้ว ตรงนี้ ปิดเน็ตครับป้องกันคนเกรียน ตรงนี้เปิดก่อน แล้วก็ปิดครับจะได้เดินง่ายๆ ฮ่าฮ่า ถ้าไม่ปิดมันจะหายนะครับ ถ้าไม่ปิดต้องรีบเดิน แต่ถ้าปิดก็สบาย แป๊บนึงนะครับ ที่โกงถึงใกล้ถึงละ อ้าวผมตกเอ้ย โอ้โห ตกมาไกลเลย ตกไกลเลย ตรงนี้ปิดเน็ต ปิดเน็ต ตรงนี้ไม่ต้องปิดเดินไปเลย ฮ่าฮ่าฮ่า เรามาแล้ว ตรงนี้โดนได้นะครับเลือดลดเฉยๆแต่ไม่ตาย เฮ้ย ฮึบ ฮึบ โอ้ย อุ๊ย โอ้ เกือบ อุ๊ย เกือบตกแล้ว โอ้ย เจ็บ เจ็บ ไปก่อนเลย เดี๋ยวเราตามไป โอเค นี่ไม่เกรียนนะ นึกว่าจะเกรียนละ เดี๋ยวนะ โอเค นึกว่ารีเซ็ตเน็ต ปิดบ่อยเกิน ตรงนี้ก็เหมือนเดิมครับ ชิวๆ สบายๆ <laughs> อุ๊ย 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 ทุกคนถึงตรงที่เกรียนละ ตรงนี้นะครับ ปิดเน็ตแล้วมันก็จะบินได้แบบนี้เลย <laughs> โอ้ โคตรโกงอ่ะทุกคน โกงจัด ก็เปิดเน็ตนะครับ โอ้ มา <laughs> ฮ่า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  อู้ ตรงนี้ โอ้โห ผมตกบ่อยมากครับ นี่ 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 โอ้ โอ้ ชนะแล้ว เย้ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ บ๊ายบาย